สวัสดีครับ ผมวิทูลนะฮะบก.หนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าวทีทีวีนะครับผม เออในประเทศไทยเรานะฮะวันนี้จะคุยเรื่องรปภเนี่ยฮะ รปภที่เกิดเรื่องราวอื้อฉาวกันมานี่นะฮะ นะเมื่อมีการแจ้ง ตำรวจอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ให้เขาเข้า มันไม่ได้นะฮะเมื่อฉุกเฉินนะ ต้องให้เขาเข้านะแต่ของแจ้งเองด้วยนะฮะตำรวจต้องมาแล้วให้เขาเข้า แล้วรปภนะมีรปภ นิติบุคคลด้วยนะฮะ ก็ในเมื่อมาการที่เดินทางไปแล้วเมื่อมีเหตุเกิดรปภรับทราบแล้วเนี่ย ตำรวจรับทราบแล้วหมายไปแล้วเนี่ย ต้องให้เขาเข้าถ้าไม่ให้เข้าต้องติดต่อนิติบุคคลเลยครับ ต้องติดต่อนิติบุคคลเพื่อให้นิติบุคคลนำเข้าไป หรือว่าบอกว่าเออยามพิการยามพิการไม่เข้าต้องมีหมายไม่ต้องใช้หมายนะเหมือนนักทนาย ท่านพูดแล้วนะ ทุกท่านบอกว่าไม่ต้องใช้หมาย คือรปภก็นำขึ้นไปดิครับในที่เกิดเหตุ นำขึ้นไปเองก็ได้ บอกทิ้งป้อมไม่ได้ คุณมีรปภสองคนเหรอ ฮะรปภสองคนเองเหรอ หัวหน้ารปภรปภสองคนเองเหรอ แล้วสองไม่งั้นคุณต้องติดต่อนิติบุคคล นิติบุคคลท่านนำมา แล้วพาขึ้นไป นะฮะความผิดมีหมดนะครับทั้งนิติบุคคลทั้งรปภต่างๆถ้านิติบุคคลทราบเนี่ย นิติบุคคลก็มีความผิดด้วย จะอ้างว่า วันนั้น เวลากลางคืนนิติไม่อยู่ ก็มีหลายคนนะฮะมีกรรมการผู้จัดการอะไรหลายอย่างเหมือนครับก็คะแนนคนหนึ่งก็ได้พาขึ้นไปแจ้งขึ้นไปรปภต้องแจ้ง นะฮะต้องแจ้งนิติบุคคล ต้องอยู่นั่นครับไปไหนไม่ได้ครับเมื่อคนน่ะมัน เป็นคณะกรรมการเป็นกรรมการของนิติบุคคลแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่นั่นหมดไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นนี่ครับที่อื่นมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วนี่ฮะ ถูกต้องไหมฮะ เออคุณก็ต้องแจ้งให้นำพาขึ้นไป นะฮะ จะอ้างอารมณ์แรงๆโดนทำร้ายร่างกายไม่เอาเรื่องคุณติดคุกเองไม่ใช่หรอคุณไม่เอาเรื่องเขา คุณติดคุกนะ เพราะคุณไม่นำพาขึ้นไปแต่คุณถ่วงเวลากันนะฮะให้เขาหลบหนีฮะ หนียังมีหน้ามาบอกอีกว่า ติดต่อมอบตัว จนมุมไปไม่ได้ออกชายแดนก็ไปไม่ได้ โดนสกัดหมดอ่ะ นะ มีโดมขึ้นไปอีกล่มร่อนอีกคุณจะไปไหนได้ก็ออกมามอบตัวนะแต่มอบตัวยังไงเนี่ยเรียกจับกุม นะโดนกดดัน นะกดดันโดยที่ว่า หมดหนทางที่จะไปนะ นะ นะกดดันพูดมอบมามอบตัวพูดไม่ถูกแล้วฮะโดนกดดันทิ้งเชิงแล้วออกมานะ แล้วอาชญากรรม <coughs> คดีเพียบ เคยไปทำชำเรามาอะไรต่างๆนะแล้วก็รับมาเป็นรปภ เอาเอาให้หนักครับ เจ้าของบริษัทเอาให้หนัก ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะจะสืบทราบได้เอาให้หนักพวกนี้ <coughs> นะไม่ถูกต้องนะทำอย่างนี้ทำให้รปภที่ดีๆเขาเสียหายรปภที่ดีก็มีเยอะนะฮะ ที่ดีมีเยอะดูแลรักษาความปลอดภัยเยอะรปภนักเลงก็เยอะเนี่ยเป็นอย่างนี้นั่นต้องตัดนักเลงออกไปเสียไอ้พวกเอ่อ <coughs> เอ่อมี ถึงแม้จะไม่มีอาชญากรอะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่มีประวัติเสื่อมเสียอะไรก็แล้วแต่ นะ ไม่มีไม่เคยไม่เคยทำผิดไม่เคยอะไรมาก็แล้วแต่ แต่คนที่นักเลงนักเลงเนี่ยเอาปลดเสียเถอะ เอาไว้เดี๋ยวก็บานปลายพวกนี้เอาคนดีไว้ นะพกได้อยู่แล้วรอพอหนึ่งกระบองกุญแจมือ ให้เอาให้สิทธิ์อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าพกไม่ได้พกได้แค่นี้นะฮะให้สิทธิ์ของเขา <coughs> นะฮะนกหวีดนะได้ฮะได้ไว้เลยครับพวกนี้ให้เลยนะฮะ นะการระงับเหตุต่างๆได้ต้องพึ่งรปภคนเขาบอกมีรปภแล้วอุ่นใจในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านอุ่นใจ ตอนนี้เขาก็ต้องระวังกันแล้วนะครับ ถ้างั้นนิติบุคคลไหนก็แล้วแต่ <coughs> ที่จะจ้างรปภมาดูแล ลูกบ้านคุณนะฮะ ตรวจเช็คให้ดี นะไม่งั้นก็ทำไปเองสิ้นเรื่องครับ นิติทำเองไปเลยแต่ปัญหาทำรปภเองเลยครับ <coughs> แล้วคนในหมู่บ้านเป็นรปภหนึ่งรู้รู้ประวัติด้วยนะเช็คอาชญากรรมอาชญากรในเช็คง่ายก็เช็คกันไปก็มาทำให้ถูกต้องที่ก็ทำรับสมัครให้ถูกต้อง <coughs> ทำให้ถูกต้องก็คุมเอง นะฮะนิติน่าทำเองไม่พึ่งบริษัทนะฮะแต่เป็นอย่างนี้ นะก็เอาคนนะเอาอย่างนั้นนี่นี่คือคอนโดนะที่พูดนะฮะเป็นคอนโดหรือบ้าน อะไรต่างๆนะฮะ นะไอ้พวกอย่างทางหมู่บ้านใหญ่ๆเขาก็ต้องจ้างอยู่แล้วครับ อันนี้ที่เกิดปัญหาจริงหมู่บ้านใหญ่ๆไม่เกิดปัญหาหรอกครับมันเกิดปัญหาคอนโด หรือ อะไรต่างๆเนี่ยนะ <coughs> คอนโดหรือ ตึก อะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดปัญหากันนะเหมือนกับเอื้ออาทรนะยกอย่างนะที่ว่าคนอยู่อยู่หนาแน่นนะอันนี้ก็ทำเองถูกต้องแล้วเพราะคนได้ควบคุมกันได้คนในนั้นมีงานทำ คอนโดทั่วไป บางคนก็มีเงินเขาก็ไม่เอาก็ต้องจ้างรปภถูกต้องไหมฮะเขาก็ไม่ทำ นั่นแหละคอนโดใหญ่ๆหรูเขาก็ต้องจ้างรปภก็จ้างแต่จ้างก็จะต้องดูด้วยว่า รามรับกลุ่มมีแค่ไหน เช็คให้ถูกเอาคนที่ไว้ใจได้แค่ไหนบริษัทไหนที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่บริษัทนี้ถูกเอาไม่ใช่นะครับต้องดูบริษัทที่เชื่อถือได้ชาวบ้านก็สบายใจนะฮะเราเก็บส่วนกลางเขาแล้วมาก็ดูแลเขานะคือต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนิติบุคคลจำไว้เลยถ้าเกิดมีปัญหาเสร็จปุ๊บ <coughs> ของรปภไม่ขึ้นหรือมีเกิดเหตุขึ้นมาแจ้งนิติบุคคลด่วนเลยครับต้องมีคนอยู่ครับ ไม่อยู่ก็ติดต่อได้เพราะคนเป็นนิติบุคคลก็อยู่ในนั้นหมดครับคณะกรรมการอยู่ในหมู่บ้านนั้นหมดอยู่ใน คอนโดนั้นหมดไปไหนอยู่ที่อื่นมันเป็นไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ให้มาเป็น นะคณะกรรมการทุกคนนะฮะอยู่นั่นหมดก็แจ้งเขาเพื่อให้นำพาขึ้นไปที่เกิดเหตุให้ได้เร็วที่สุดการช่วยเหลือคน นะ ถ้าไม่ทำนำพาไปจะมีความผิด ความผิดจะมีทันทีนะฮะ นะฮะความผิดมีทันทีก็โดนแน่นอนครับ นะฮะฝากไว้นะแค่นี้ก็ดูว่าเออถ้ามีปัญหาอะไรแจ้งรอพอมีปัญหาอะไรขึ้นแจ้งติบุคคลเลยครับนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ